Women's Talk. Women's Talk. Women's Talk.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Women's Talk Talk สนุกสนุกรัวรัวๆค่ะ
ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ทางช่อง True for You ค่ะ โอ้โห ตอนนี้
อืม
ถึงเทศกาลปิดเทอมผ่านไปแล้ว ตอนนี้เปิดเทอมแล้ว
ใช่ อืม
รถเริ่มกลับมาติดเหมือนเดิม
ใช่
น้องๆ หนูๆ นี่ตื่นเต้นอยากจะไปโรงเรียน เพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนๆ มานาน
แต่ว่าสำหรับพวกเรา
ค่ะ
ช่วงเปิดเทอมเราก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันนะคะคือเราต้องเตรียมตัวโดยการเรื่องของเวลา
เตรียมตัวอะไรอ่ะ
ต้องออกจากบ้านเร็วขึ้นนิดนึง
ใช่
เพราะว่ารับรองเลยว่าเราติดแน่นเอียดแน่นอนค่ะ
เฮ้ยแค่คิดก็เครียดแล้ว ทำไงดีแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ต้องเครียด เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศดีๆ พร้อมกับพบอาหารอร่อยๆ แต่ก่อนถามก่อนว่าชอบมิสเตอร์บีนไหม
มิสเตอร์บีนชอบมากเนี่ย
อ่า
ป๊อปป๊อปตะปอมป๊อปเนี่ยมันเพลงเขาเพลงเขาเพลงเขา
เออเออ ถ้าชอบนะรับรองว่าร้านนี้จะต้องถูกใจเฟิร์นแน่นอน ที่นี่ร้าน มิสเตอร์ Bean Coffee Shop เป็นร้านที่อาหารอร่อยบรรยากาศดีที่สำคัญทั้งร้านตกแต่งเป็นสไตล์มิสเตอร์บีนเป็นธีมมิสเตอร์บีน
อุ้ย อยากไปอ่ะ
เนี่ยอยากไปป่ะเดี๋ยวพาไปดูในช่วง Talk of the Town ค่ะ
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยกล้องวงจรปิดวาตาชิ
ถ้าหากว่าพูดถึงบุคลิกของดาราตลกที่มีมาดนิ่ง ๆ กวนๆ แล้วนะคะ โบเชื่อว่าหลาย ๆ คนค่ะ น่าจะนึกถึงชื่อมิสเตอร์บีนแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่ามาดของเขาเนี่ยจะเป็นมาดกวนๆ นิ่ง ๆ ไม่พูดไม่จา จนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวที่คนทั่วโลกติดตาตรึงใจไปเรียบร้อยค่ะ แน่นอนวันนี้โบมาอยู่ที่นี่นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ชอบ character ของมิสเตอร์บีนจะต้องถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะ ที่นี่ค่ะมิสเตอร์บีน Coffee Shop ที่ The Walk เกษตรนวมินทร์แห่งนี้ค่ะ และการตกแต่งของที่นี่นะคะ ก็เป็นสไตล์ Modern English ค่ะ ที่สำคัญนะเข้ามาในร้านนะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นเครื่องประดับและของตกแต่งต่างๆนะคะ จากทั้ง มิสเตอร์ Bean Series นะคะ แล้วก็ มิสเตอร์ Bean Animation ค่ะ แต่ทีเด็ดที่โบชอบเลยนะคะ ที่นี่จะมีทีวีที่ใหญ่ ๆ อยู่อันนึงนะ แล้วก็จะเปิดนี่แหละ เปิดไม่ว่าจะเป็น มิสเตอร์ Bean Animation หรือว่าเป็น มิสเตอร์ Bean Series อยู่ข้างบนนี้นะ แล้วบรรยากาศคือเหมือนเราอะอยู่ในบ้าน มิสเตอร์ Bean เพราะว่าเมื่อกี้นะเท่าที่โบเห็น wallpaper อะไรนี่เป๊ะมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะที่นี่นะคะมีทั้งให้นั่งทั้ง indoor ทั้ง outdoor ค่ะ ข้างในนะก็น่าจะถูกใจพวกนักศึกษาหรือว่า คุณผู้ชมที่แบบว่าอยู่วัยทำงานที่อยากจะหาที่ที่มีปลั๊กมีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ใช้นะคะ มาที่นี่ได้แล้วก็มีที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยอะมีมุมแบบว่าเก๋ๆสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปด้วยค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมโบก็อยู่กับคุณมาร์กนะคะ ซึ่งเป็น managing director ของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่มีอะไรบ้างคะเนี่ยดูแบบว่าน่ากินมากเลยอะ
ครับผม อันนี้ของเราก็เรียกว่า จี บี Omelette เป็นออมเล็ตใส่แฮมใส่ชีสใส่เห็ด
อืมแล้วแล้วอันนี้อะไรคะซุป
อันนี้ซุปซุปผักขมครับ
ซุปผักขมเอออันนี้อะคะ
อันนี้เป็นเฟตตูชินี่ครับ
อือหือ
ไก่เห็ดแล้วก็มีไข่อยู่ข้างบน
อ่ามีแบบว่าไข่แบบยังไม่สุกใช่ไหมคือเจาะปุ๊บ
ครับผมใช่ เป็นลาวาเลย
อันนี้อ่ะ
อันนี้สปาเกตตี้บอลองเนสครับ
อืมก็จะมีแบบว่าใครชอบเส้นเส้นสปาเกตตี้อะไรก็มี
อันนี้ชื่อเราเต็มมาก ชื่อว่า Missus Wicked Old Fashioned English Breakfast
ฮะ เดี๋ยวนะเวลาจะสั่งต้องพูดเต็มอย่างนี้ไหม
<laughs> โอ้ ก็พูด English Breakfast ก็ได้อะ
ที่ในเมนูเอาอันเนี้ยค่ะเอาอันนี้
<laughs> อันนี้อันนี้
<laughs> ของคาวก็เยอะแล้วของหวานมีไหม
โอ้โห ว่าของคาวอร่อยแล้วของหวานนี่อร่อยกว่าอีก เดี๋ยวไปทานกันนะ
โอเคโอ้โหแต่ละจานนี่ดูเต็มเต็มเน้นๆอยากกินแล้วอ่ะ
อันนี้ก่อนเลยดีกว่า Bean in Love ครับ เป็นแพนเค้กกับสตรอเบอรี่
อืมดูเหมาะกับชื่อนะดูแบบว่าเพราะดูสตรอเบอรี่มันสีแดงแล้วดูเหมือนหัวใจอะไรเงี้ยป่ะ
ชื่อ ครับใช่ อันนี้ก็
เออดู
Irma French Toast
เป็นเป็น French toast กับเอ่อกล้วย
กล้วยครับอันนี้ก็ Royal Waffle
เนาะแล้วก็มีไอติมวานิลา อืม
ก็ที่เราจริงๆ ชื่อเราดูแปลกๆ ใช่ไหมจริงๆ
อืม
เราก็เอาชื่อตรงเนี้ยดึงมาจาก character ในในในการ์ตูนของ
character
มิสเตอร์ Bean
ร้านนี้เป็นแฟรนไชส์มาจากประเทศไหนประเทศอื่นหรือเปล่า
ไม่ไม่เลย ไม่มีที่อังกฤษเลยครับ
ไม่ได้ที่อังกฤษก็ไม่มีแล้วนี้คือเราเราเหมือนซื้อ
ไม่มีไม่มี
license มา
ใช่เราซื้อ license มา
ขอโทษนะมาร์คอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสอง ครับ
เฮ้ยแล้วเราอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกเฮ้ย <laughs> วันนี้ผมอยู่ๆก็แบบผมจะเปิด มิสเตอร์ Bean Coffee Shop ขึ้นมาอะไรอะทำไม
<laughs> ก็ ก็จริงๆผมอะอยากเปิดร้านกาแฟมากๆเขาคุยกับคุณพ่ออยากเปิดร้านกาแฟมากๆคุณพ่อก็บอกว่าจริงๆร้านกาแฟมีมีเยอะแล้วในเมืองไทยเราจะทำยังไงให้แตกต่างอย่างเงี้ยแต่แต่ผมแบบเป็นเป็นมิสเตอร์บีนเป็นไอดอลของผมเลย
อืม อืมอืมอืม
ก็คุยกันว่าเอ้ยมิสเตอร์บีนเนี่ยแบบน่าจะน่าจะได้นะแค่คำว่า
เออ
bean ก็แปลว่ากาแฟแล้วเออ
กาแฟ อืม
ก็เลยมาดัดแปลงแบบลองดูก็มันก็ลงตัว
รู้ว่าที่นี่เมนูที่นี่เนี่ยหลากหลายอยู่แล้วแต่มีอะไรที่มาร์ครู้สึกว่ามาที่เนี่ยแล้วต้องลองแล้วเป็น
ครับ
signature ของที่นี่บ้าง
ต้องลองเลยก็ต้องไม่พ้นเครื่องดื่มตัวนี้เลยครับ
อืม อืมนี่คือ อะไรคะ
มิสเตอร์ Bean Signature Style เป็นกาแฟครับที่เราใส่น้ำเชื่อม English Toffee Nut เป็นซอสที่พิเศษของเราที่ทำเองขึ้นมา จริงเราไม่ได้มีขายแค่ของหวานหรืออาหาร
อืม
เราก็จะมี merchandise ของใช่ผลิตของมิสเตอร์
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบมิสเตอร์ บีนเงี้ยเหรอ
Bean เลยการ์ตูน มิสเตอร์ Bean อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องมาร์คมากๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ครับ
<laughs> คุณผู้ชมค่ะขออนุญาตไปเลือกของกลับบ้านก่อนนะคะมันยั่วตายั่วใจหลายอย่างมากค่ะไป
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม แหมเรียกได้ว่าบรรยากาศก็ดีร้านก็น่ารักการตกแต่งก็กิ๊บเก๋ แถมอาหารเครื่องดื่มขนมต่างๆ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายแถมอร่อยอร่อยอีกด้วยนะคะ การเดินทางมาที่นี่นี่ก็ง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่แค่ที่ The Walk เกษตรนวมินทร์เท่านั้นเองนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมาแถวนี้นะคะ สามารถไปที่สาขาทองหล่อหรือว่าสาขาสยามกิจได้เช่นกันค่ะ แต่ว่ากระซิบบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าแต่ละสาขาเนี่ยตกแต่งก็ไม่เหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่าไปได้ทั้งสามสาขาแล้วก็ไม่เบื่อทั้งสามสาขาเลยนะคะ
แหมเป็นไงดูดูหน้าฟินขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหกินไปเยอะละสิท่า
<laughs> แหมก็มันอร่อยจริงๆนี่นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะที่ไม่ได้กินอ่ะ
ฉะนั้นก็ต้องแบ่งห่อใส่ถุงมาฝากน้องบ้าง
โอเควันหลังก็ได้เดี๋ยววันหลังพาไปกิน
อ้าวแล้วช่วง Passion วันนี้อันนี้ไม่ได้มาฝากแล้วช่วง Passion ต้องเอาอะไรมาฝากน้องบ้างแล้วล่ะ
ช่วง Passion นะวันนี้นัดอาจารย์ไว้ค่ะ จะพาไปทำลูกปัดข้อมือสวยๆ
เฮ้ยน่าสนใจมาก
อ่าถ้าอยากดูนะเดี๋ยวต้องรอช่วงหน้าในช่วง Passion ค่ะ วันนี้จะพาไปถักสร้อยข้อมือสวยๆ เก๋ๆ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสร้อยข้อมือถักที่เป็นลายลายเป็นแบบที่เราสามารถออกแบบได้แบบ ดี ไอ วาย เองนี่หรอ
ใช่
เฮ้ยชอบชอบชอบ
ชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าการถักสร้อยข้อมือออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงในช่วง Passion ค่ะ
ช่วง Passion สนับสนุนโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโบก็อยู่ที่ Pai Weaver Handcrafted Workshop Studio ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะอยู่ที่มูลนิธิบ้านอารีที่อยู่ใน Banana Family Park นั่นเองค่ะ รับรองเลยนะคะว่ากิจกรรมที่โบจะพาคุณผู้ชมไปทำในวันนี้ จะต้องถูกใจหลาย ๆ คนที่ชื่นชอบงานฝีมือแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมไปทอสร้อยข้อมือลูกปัดด้วยกี่ค่ะแอบสงสัยอะดิว่าทำยังไง ตามโบมาดูเลยค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้ค่ะโบก็อยู่กับครูอ๋อที่ไปวีเวอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่กูรูของเราในวันนี้ในเรื่องของการทอหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้เราจะมาทอ
ทอลูกปัดค่ะ
ลูกปัดเป็นสร้อยข้อมือนะคะ
เป็นสร้อยข้อมือ
นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ทอใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็มีลูกปัด ทอลูกปัด เรามีลูกปัดไปก่อนนะคะ หลายๆสีให้เราเลือกนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วอุปกรณ์สำคัญก็คือกี่ อันนี้เป็นกี่ทอลูกปัดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพอเรามีกี่เนี่ย การทอลูกปัดก็จะง่ายขึ้น ช่วยทุ่นแรงเรา คือของเราเนี่ย ถ้าสมมุติเราทอลูกปัดแบบเดียวเนี่ย มันจะไม่สนุก มันก็แค่ทอลูกปัดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็คิดใหม่ มี มีใส่เศษผ้าเข้าไป มีใส่ด้ายเข้าไป เป็นวัสดุผสมผสานค่ะ
อ๋อ คือถ้าเสร็จแล้วออกมาจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นงานไฟเบอร์อาร์ต
นี่ขั้นตอนมันมีอะไรบ้างคะคุณครู
เราจะต้องเริ่มต้นจากเราต้องมีเส้นด้ายยืน เส้นด้ายยืนก็คือเราใช้พวกนี้
ค่ะ
เป็นด้ายที่ถักโครเชต์หาได้ทั่วไปนะคะ เสร็จแล้วเป็นเส้นด้ายยืนเสร็จแล้วเราก็จะต้องมีเส้นไนลอนที่สำหรับร้อยลูกปัด เช่นลูกปัดนี้ก็เป็นลูกปัด
อืม
สามารถใช้ผสมผสานได้อาจจะเป็นลูกปัดหินหรือพลาสติกหรือได้ทั่วไปค่ะ
อุ๊ย <laughs> อยากลองทำแล้วล่ะค่ะคุณครู
อ้าวมาเลยค่ะ
แอบตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยทำมาก่อน
อันนี้เลยนะคะ ยก
ค่ะ
กี่ทอลูกปัดให้ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเลือกเส้นด้ายยืนค่ะ
สี
สีสีค่ะสีที่ชอบเลยนะคะ
สีนี้ก็ได้ค่ะ
เลือกขนาดก่อน อย่างสมมติว่าอันเนี้ยขนาดประมาณนิ้วกว่าๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราใช้เส้นด้ายยืนประมาณ สิบสาม เส้น เอาเท่า
อย่างนี้เราต้องวัดข้อมือก่อนไหมคะครู หรือว่าหรือว่า
ค่ะ แต่ว่าเส้นด้ายยืนเนี่ยเราทำเผื่อไว้ก่อนค่ะเพราะอย่างของคุณโบน่าจะสักห้านิ้ว
เริ่ม อ๋อ
ห้านิ้วครึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเราเผื่อไว้เพราะว่ากี่เราประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็ได้เส้นด้ายยืนแล้วค่ะ อ่า เราขมวดไว้ง่ายๆ เพื่อตรึงเส้นด้ายยืนก่อน แล้วก็ใส่ไว้ตรงกลางของเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตรงกลางตรงนี้ค่ะ น็อตตรงนี้ นี้เราก็หมุนให้มันตึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ล็อกเอาไว้
ค่ะ
คืออันเนี้ยเส้นด้ายยืนเราจะต้องเห็นไหมคะ มันมีซี่ของอันเนี้ย เราต้องจับมันหนึ่งเว้นหนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ่า พอหลังจากที่เราได้เส้นด้ายยืนแบบนี้ เราจะเริ่มทอจากตรงกลางก่อนนะคะ เราก็จะเลือกนี่ไนล่อนสำหรับร้อยเส้นลูกปัดนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราลองดูว่าเราต้องใส่ลูกปัดกี่เม็ดใช่ปะคะ เรานับช่อง
ค่ะ
อันนี้มีเส้นด้ายยืน สิบสาม เส้น นั่นหมายถึงว่าตามช่องเนี่ยมี สิบสอง สิบสองช่อง
อืม
นั่นก็คือลูกปัดของเราอะ สิบสอง เม็ด
ค่ะ
อ่าค่ะ
ก็ร้อยเลยไหมคะ
ร้อยไปเลยค่ะ อ่า สิบสอง เม็ดนะคะวิธีร้อยลูกปัดแล้วเอาเข้ามาข้างใต้นี้นะคะ
ค่ะ
เอาเข็มมาข้างใต้นี้
ค่ะ
เสร็จแล้วเราเอาลูกปัดเข้าไปอยู่ระหว่างตรงนี้ นอกจากเราทอลูกปัดแล้ว เราก็จะสอนทอผ้า การทอผ้าขั้นพื้นฐานก็คือมีเส้นด้ายยืน แล้วก็เส้นด้ายพุ่ง ด้ายพุ่งเราจะใช้ผ้า ผ้านี้ก็คือเป็นผ้าชิ้นๆ
อืม
แล้วเรามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้มือสอดผ้าเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะยากใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เข็มนำ มันก็จะง่ายขึ้น เวลาเราสอด
อื ม
การทอผ้าก็คือขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง
อื
อ่า เนี่ยได้ละ
ม
ผ้าก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ละ พอเสร็จแล้ว
ก็ขึ้นแถวใหม่ได้เลยเหรอคะ
เราก็ขึ้นแถวใหม่โดยที่จากเมื่อก่อนเราก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็ดึงกลับไปกลับมาแค่นี้เองค่ะ นี่คือการทอผ้านะคะ อันนี้เราได้สร้อยข้อมือขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะใส่คลิปหัวท้าย วิธีการที่เราจะใส่ก็คือเราควรจะต้องทำตรงนี้ให้แน่นขึ้น การที่จะทำให้แน่นขึ้นของครูก็คือใช้การทอเหมือนกัน แบบเมื่อกี้เนี่ยขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง ใช้ใช้ไหมที่มันเส้นเล็กลงมาหน่อยเพื่อให้มันมีความแน่นหนา แล้วเวลาเราคลิปลงไปมันจะได้แน่นเสร็จแล้วนี่คือชิ้นงาน
ค่ะ
แต่เราต้องรีบติดตรงนี้ก่อนที่มันจะ
เย้ ค่ะ ลุยออกมาใช่ไหมคะ
เออใช่เนี่ยนะคะ โอเคค่ะ
อ้าเสร็จแล้ว
อ่าดูสิคะ
ดีใจจังเลยค่ะครู สวยอ่ะ
นะน่ารักดี
ขอบคุณมากเลยค่ะครู
ค่ะ
สวยงามมาก ถ้าอย่างนั้นนะคะ
ยากไหมคะ
ใครสนใจที่จะมาเรียนนะคะ หรือว่ามาทำเองเล่นๆนะคะ สามารถมาได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่าไม่ยากเลย ใครที่อยากมาเรียนนะคะ สามารถมาเรียนได้เลยค่ะ ที่นี่ค่ะ ที่ปายวีเวอร์นะคะ อยู่ที่มูลนิธิบ้านอารีค่ะ อยู่ซอยพหลโยธินซอยเจ็ดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณครูอ๋อมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงสวยไหม
สวยค่ะ
รู้ยังว่าทำเองเนี่ย
รู้ค่ะเห็นเต็มสองลูกตาเลยค่ะ
น่า
แต่ว่าไม่เห็นทำมาฝากน้องเลยค่ะ
อุ้ยเออไว้วันหลังจะทำมาฝากนะ เพราะว่างานศิลปะนั้นเราก็ต้องพิถีพิถันต้องตั้งใจทำต้องใช้เวลากับมันนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่าช่วงหน้านะคะ ไม่ต้องอดใจรอค่ะ นิดเดียวเท่านั้น เพราะช่วงหน้า Beauty Secret ความสวยมารอเราอยู่แล้วค่ะ
สนับสนุนโดย ร้านเสริมสวยคามิคามิ สีลมคอมเพล็กซ์
เอาล่ะ พี่ๆ น้องๆ คนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากใครที่มีเหงือกดำไม่สวยงามทำให้เราดูไม่สง่าผ่าเผยไม่ผ่องใส เข้ามาเลยเข้ามาเลยเฟิร์นมีของด
อืมีใช่แล้วในช่วง Beauty Secret ค่ะ
ช่วง Beauty Secret.
ช่วง Beauty Secret วันนี้ค่ะ โบก็มีเคล็ดลับดีๆ ที่จะมาฝากคุณผู้ชมโดยเฉพาะคนที่อาจจะมีความกังวลใจเรื่องของเหงือกดำเหงือกคล้ำ ยิ้มไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ วันนี้ค่ะเรามีหนึ่งตัวเลือกมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ กับการทำเลเซอร์เทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่สามารถเนรมิตให้เหงือกของคุณเนี่ยเป็นสีชมพูดู healthy สุขภาพดีนะคะ แถมไม่เจ็บใช้เวลาไม่นาน และก็ไม่ต้องใช้เวลาพักฟื้นด้วยนะคะ วันนี้ค่ะโบมีสองแขกรับเชิญพิเศษของเราที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเลเซอร์เหงือกกันค่ะ นั่นก็คือทันตแพทย์วุฒิพงศ์นะคะ หรือว่าคุณหมอชิวค่ะ และนักแสดงสาวสุดสวยนะคะ คุณอรัชมนหรือว่าคุณเตยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอชิวสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
เต
ั
ย โอ้โห นี่ดูจากตรงนี้นี่ดูไม่ออกเลยนะว่าแบบว่าเคยมีปัญหาเรื่องของเหงือกแบบสีหมองคล้ำมาก่อน
ใช่ค่ะ ก็คือมันเป็นมาเหมือนเป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ แล้วก็คือเราก็เออปล่อยไว้เพราะว่ามันก็ไม่ไม่ได้กระทบกับอะไรมาก แต่บางทีมันก็อาจจะทำให้เวลาเรายิ้มกว้างๆหรือว่าหัวเราะอะค่ะ มันก็ทำให้เสียความมั่นใจบ้าง
อ๋อ หลาย ๆ คนเนอะอาจจะแบบว่าเฮ้ยเหงือกดำอาจจะคิดว่าเอ้ยแบบสูบบุหรี่หรือเปล่าไม่ใช่เนอะใช่ไหมคะคุณหมอ
สูบบุหรี่ เออ
ครับคือจริงๆเนี่ยสาเหตุที่เหงือกดำส่วนใหญ่จะมาจากสีของผิวเป็นหลักด้วยคือในผิวเนี่ยมีเม็ดสีถ้าภาษาแพทย์จะเรียกว่าเมลานินซึ่งมันก็จะแพร่ไปที่เหงือกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวค่อนข้างคล้ำเนี่ยเวลายิ้มเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเหงือกเขาดำๆหน่อยนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
หรือในบางรายอย่างเช่นที่น้องบัวพูดว่าสูบบุหรี่เนี่ยก็ใช่เพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันจะมีพวกสารประกอบของเอ่อทานะครับซึ่งทาเนี่ยมันจะไปสะสมที่เหงือกแล้วเกิดเป็นแถบสีดำขึ้นมาเช่นกันนอกจากนี้ยังมีพวกโรคทางระบบบางอย่างของต่อมไร้ท่อเนี่ยอาจจะทำให้มีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปและทำให้เม็ดสีหรือว่าเซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยมันเกิดเข้มขึ้นมาได้แต่ว่าอย่างกรณีของน้องเตยเนี่ย
ค่ะ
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 ผิวขาวดีอยู่แล้วก็บางทีก็พบได้เหมือนกันว่ามีเม็ดสีสะสมอยู่ที่เหงือกได้เยอะ
ค่ะ
แล้วสำหรับคุณเตยมันเป็นปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขตั้งแต่เด็ก ๆ เลยหรือเปล่าคะหรือว่าเออก็เฉยๆไม่ได้เท่าไหร่
คือมันมีเวลาพอยิ้มมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาออกกล้องออกอะไรแล้วพอกล้องมัน close up ยิ่งตอนนี้เป็น เอช ดี
อืมเห็นชัดทุกอนูเลยเนาะ
โอ้โห แย่เลย มันตายแล้วมันสร้างความลำบากให้กับเรา ก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรก็คงมันคงแก้ไม่ได้เพราะว่าไป
ค่ะ
search หาข้อมูลมามันก็อาจจะมีวิธีแบบสักเหงือกชมพูซึ่งแบบโหยตายละ
อืม ดูเจ็บเนาะเออ
เจ็บแน่เลยพอพูดคำว่าสักขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็เออช่างมันปล่อยมันไป
ค่ะ
จนตัดสินใจจะมาฟอกฟันขาวก็เลยอ่ะมาฟอกฟันกับคุณหมอคุณหมอบอกว่าอุ๊ยน้องเตยเนี่ยฟันของน้องเตยเนี่ยขาวจนจะถึงดาวอังคารอยู่แล้วยังจำได้
ค่ะ
<laughs> จำได้ครับ
หมอว่าสิ่งที่ควรเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือเหงือกนะคะ
จริงเหรอ
เออหมอก็แบบค่อยๆพูดแบบเกรงใจอะไรเงี้ยแล้วหลังจากเลเซอร์ฟันเสร็จพอฟันขาวมันยิ่งตัดกับเหงือกของเราที่มันสีเข้มอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
เหงือก
เออ
คุณหมอบอกว่าเนี่ยลองลงไปข้างล่างดูไหมเพราะว่าชั้นชั้นสองอีกชั้นหนึ่งมีคุณหมอคุณหมอรังสีมาค่ะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วก็มีเลเซอร์อยู่ที่นี่ด้วยพอดีเราก็เลยเฮ้ยลองดูไม่เสียหายไหนๆก็แบบไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วมันก็ดำมาอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็โชคดีที่คุณหมอชิวแนะนำให้เจอกับคุณหมอรังสีมาครั้งเดียวค่ะหายเลยคือตอนแรกคุณหมอเพนนะคะคุณหมอรังสีมาก็บอกว่าเนี่ยมันอาจจะแบบว่าสามครั้งขึ้นไปมันถึงจะอาจจะทำปฏิกิริยาได้ดีแล้วพอทำปุ๊บมันก็หายภายในครั้งเดียวซึ่งแบบเป็นเป็นผลที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
Amazing มาก
คืออย่างนี้ครับคือเวลาที่เหงือกดำเนี่ยวิธีการรักษามีหลายแบบนะครับแต่อย่างเรื่องการสักเหงือกชมพูเนี่ยคุณหมอไม่แนะนำเพราะว่ามันเหมือนกับโบ๊ะรองพื้นเข้าไปหนาๆเพื่อปกปิด
ค่ะ
ค่ะ
จุดบกพร่องอย่างเงี้ยและอย่างหนึ่งคือสีของการสักเนี่ยก็เป็นเหมือนสิ่งแปลกปลอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วิธีการรักษาในทางทันตกรรมเกี่ยวกับเรื่องเหงือกที่มีสีคล้ำเนี่ยมันก็มีตั้งแต่การผ่าตัดคือเอาใบมีดเนี่ยตัดเนื้อเหงือกบริเวณด้านหน้าที่ยิ้มเห็นออกมาเลยเพื่อให้เกิดเป็นแผล
ค่ะ
เพื่อขูดเอาส่วนที่คล้ำออก แล้วก็ปล่อยให้ร่างกายสร้างเหงือกขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าวิธีแบบนี้เนี่ยเม็ดสีที่ถูกกำจัดออกไปก็จริง แต่ว่าเซลล์ต้นกำเนิดที่สร้างเม็ดสีข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้ถูกฆ่าตาย เพราะฉะนั้นเมื่อทิ้งไว้สักระยะเวลาหนึ่งมันก็จะกลับมาคล้ำได้ หรือวิธีเลเซอร์เนี่ยจริงๆมันมีเลเซอร์หลายชนิด วงการทันตกรรมมักจะนิยมเลเซอร์ชนิดที่ทำให้เป็นแผลเหมือนกัน คือทำให้เกิดการถลอกแล้วก็ขูดสีออกมานะครับเลเซอร์ที่ใช้กับคุณเตยเนี่ยจะเป็นเลเซอร์ที่เอาเรียกว่า
ค่ะ
Q Switch เอ็น ดี แยก ซึ่งโดยมากจะใช้ในวงการแพทย์ผิวหนังมากกว่าทันตกรรม เนื่องจากว่ามีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็เขาจะใช้สำหรับทำเรื่องเม็ดสีเป็นหลัก
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็เลยยิงพวกกระพวกรอยด่างดำอะไรเงี้ยออกไปนะครับวิธีนี้มีข้อดีคือหนึ่งไม่ไม่เป็นแผลมาก คือเป็นแผลน้อยมากเลย
ค่ะ
แล้วก็ไม่เจ็บนะครับ
ค่ะ
แล้วที่ดีมากก็คือว่ามันให้ผลถาวร อันนี้ไม่ต้องทายาชาด้วยซ้ำ
มาเป็นที่เหงือก ไม่ทาแล้วห้าวันหาย
แล้วก็ค่ะ ห้าวันหายเลยก็คือห้าวันเราเห็นแล้วเราเห็นผลเลยใช่ไหมคะห้าวัน
หายสนิทเลยนะคะ ใช่มันคือเป็นสีชมพูเลยอะค่ะ
คือโบว่าพูดมาขนาดนี้เนี่ยคงอยากจะเห็นภาพแล้ว before กับ after เพราะว่าเท่าที่ฟังคุณเตยมาเนี่ยโบก็อยากเห็นค่ะเพราะโบยังไม่มีโอกาสได้เห็นเลยว่าตอนแรกกับตอนหลังทำเนี่ยเป็นยังไง
Before เหรอ <chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูเลยนะคะโห
ค่ะ โอ้โฮ
แตกต่างมากเลยอะเฮ้ยเราไม่น่าเชื่อว่าครั้งเดียว
โอ้โฮจากนั้น ใช
ครั้งเดียวคือเราจะเห็นตรงส่วนใหญ่จะข้างล่างตรงนี้นิดนึงเนาะเมื่อกี้เห็นรูปฟังมันดูดีขนาดเนี้ยราคามันต้องแรงแน่ใช่ไหมคะคุณหมอ
่ ใช่ค่ะ อืม
ราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ อย่างที่บอกว่าเราอ่ะมีเครื่องเลเซอร์เพื่อใช้สำหรับการทำผิวหนังอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็แค่เปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนความยาวคลื่นให้เหมาะกับเซลล์ต้นกำเนิดที่อยู่ในเหงือกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เราก็เลยไม่ต้องตั้งราคาสูงมาก เพราะว่าเราใช้ได้ทั้งทั้งทุกโหมดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องราคานะครับ
ค่ะ ก็ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับใครที่มีปัญหาเรื่องของเหงือกคล้ำนะคะสามารถมาหาคุณหมอกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณแขกรับเชิญที่น่ารักของเราทั้งสองคนมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณหมอชิวแล้วก็ขอบคุณคุณเตยด้วยนะค
ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค
ขอบคุณค่
ะ
รับ
ะ
อะไรกันนะพี่โบถึงเวลาที่เราต้องลากันอีกแล้วเหรอ
อืมลาวันนี้เพื่อที่เราจะได้กลับมาเจอคุณผู้ชมอีกทีอาทิตย์หน้าไงทุกๆวันอาทิตย์ทาง True for You แห่งนี้ไง
อืม
และวันนี้นะคะต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Enchanting ค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่สวย ๆ แบบนี้นะคะ ที่เซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์และที่นี่นะคะ ที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้นะพี่โบ
อืม
เป็น Art Gallery นะคะ นิทรรศการที่เขาไว้จัด Exhibition เพื่อการกุศลเลย
ใช
จัดนิ่ทรรศการเป็นภาพวาดเพื่อการกุศลแบบนี้
จัดตลอดทั้งปีเลย
ถูกต้องตลอดทั้งปีใครที่สนใจชอบเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะก็เข้ามาดูกันได้ แวะเวียนกันมาดูได้นะคะ ที่ชั้น ยี่สิบสาม นะคะ ที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับรายการ
Women's Talk Talk สนุกสนุกหลุดหลุดรั่วๆค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Woman's Talk.